อันนี้คือบรรยากาศครับทุกคน
ครับ
หลังจากเราปลูกต้นไม้เสร็จแล้วแล้วก็จะมาถ่ายรูปร่วมกันนะครับ
ตั้งกล้องก่อน
นะ ไว้เป็นหลักฐานว่าเราปลูกนะ
ใกล้มากเลยนะ
เพราะว่าลุงพลบอกแล้วว่าถ้ามะละกอโตนะครับ มาขนเอาได้เลยลูกมะละกอ
กล้องกล้อง
โอ้ยอย่าวางสั่นได้ก่อนใส่รถกระบะ
พี่น้องนะเดี๋ยวนะครับ
เมื่อตะกี้นี่เบิร์ดได้
ขายครับนะครับ อันนี้เป็นการถ่ายรูปนะครับ
นะ ฉะนั้นเนี่ยถ้ามันโตเราก็จะเอานี่เป็นหลักฐานได้ว่าลุงพลบอกอย่างนี้ว่า ถ้าเรามาเรามาขนเอาเลย
นะครับ
ช่องที่ว่างไว้นะปลูกทุเรียนใส่
พี่พี่พี่ไทยบ้านนอก
สามต้น
นะครับ
ถ่ายมานอกพร้อมยังครับ
เราปลูกตรงนี้นะครับผมพี่พี่ไทยบ้านนอกเอามานะ
ว่ายังคะลุงจะพูดอะไรคะตอนนี้
ถ่ายรูปไทยบ้านนอกก็จะถ่ายรูป
ตรงไหมตรงไหม
ถ่ายรูป
เออป้า
แคปยังไง
ป้าก็วางด้วยเอ้ยป้าก็วาง
ไทยบ้านนอก เอาอยู่ในไลฟ์สดบ่
ป้าไม่ค่อยได้ปลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เออลุง
ไทยบ้านนอกไทยบ้านนอกเข้าไป
ถ่ายให้ก็ได้
นั่นแหละ
ได้ได้ครับได้ได้ได้
ให้พี่แคปแคป
เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ได้ได้ป้าป้าพี่น้อง
เอาแต่ใครไป
ที่เรามาปลูกที่เรามาปลูกต้นไม้ด้วยกันนี่นะไป
ไปค่ะไปเลยเพราะป้าไม่ได้ปลูกค่ะ
เดี๋ยวแอด
โอ้ยป้ากระปลูกครับ
ป้ากระปุกก็
ป้าไม่ได้ปลูกค่ะคิดไปเลย
มาสาม
คนไม่ปลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่งขอไลน์กลุ่มใหม่เด้อ
แอดกระปุก
จะอยู่กลางอยู่ไหนเนี่ย
นี่ครับทีมงานปลูกสวนนะครับ
เอาดี
แอดกระปุก
อันนั้นอันนี้ปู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 ขึ้นดิปู
ๆเออ
เข้าไปอีก
เห็นไหมเนี่ย
พี่จะร้องเข้าไปอีกครับ
เข้าไปอีก
เข้ามาอีกครับผม
เซม
ครับ
ปูจะปลูกกันดิปู
ในนามของในนามของพี่น้องยูทูบเบอร์นะครับ บ้านของคุณลุงทั้งหมดนะครับ ก็ได้อ่าส่งตัวแทนมาปลูกต้นไม้นำกันเนาะนะครับผม
ครับผม
อ่าก็เฮาก็มาปลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมมื้อนี้ก็กราบขอบคุณคุณลุงคุณป้านะครับลุงพลป้าแต๋นนะครับเพิ่นที่ให้เพิ่นได้โอกาสเฮามาร่วมในโครงการเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวพระราชดำรินะครับ ผมจังใดก็แล้วแต่นะครับก็ขอขอบพระคุณคุณลุงคุณป้าไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ผมพลองปองเปง
จวด
ครับเราเอาไปแล้วเราเอาไปแล้ว
เอ้าครับลุงพูดแล้ว
ให้ ให้ทางคุณลุง
ลุงน้ำ
เอากับ
ลุงพูดสักหน่อยเถอะครับ
เจ้าเจ้าว่าไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้าเจ้าเจ้าบ่เจ้าบ่แบ่งให้เราจวดด้วย
เจ้าบ่ป้าไว้ข่อยเว้า
บ่บ่แบ่งให้เราสิจวดตัว
แล้ว
ผมเกินไหนแล้ว ผมเกินไหนแล้ว
เอาเกิดได้แล้วเกิดได้แล้ว
ปากกะครับเธอเดียวเลยพอเลย
กระโดด
อ่าผมผมส่งให้คุณลุงแล้วคุณลุงต่อให้จังหน่อยนะครับ
พี่นากระโดดไหวไหมเนี่ย
ได้ไหมไหมผมส่งให้คุณลุงแล้วให้คุณลุงอ่าคุณลุงจังหน่อย
เดี๋ยวเรามาดูต่อนะครับ ว่าจะมีอะไรมาต่อนะครับ
อ่า
ครับผม
ที่เว้นไว้ก็จะมีไถ่ทุเรียนอีกนะครับเดี๋ยวจะเอาทุเรียนมาปลูกสักประมาณสามสี่ต้นนะครับ
เหลือที่ปลูกบ้านด้วยนะ
เอาปลูกบ้านที่เลยนะครับทำใหญ่ครับ
สวนหมดแล้วนะ
ทำแค่
ตกใจ
เท่าไหร่สองเมตรกว้างเท่าไหร่
ปลูกบ้านแล้ว
ครับผม
เอ้า
กว้างก็สองเมตรครับ
บ้านเฮ็ดไอ้วิลเลจบ่ครับ
เขียนหน้าหน่อย
กว้างเท่าไหร่
สองเมตรครับ
เว้ยกว้างโพด
บอกโอ้โห
กว้างพอฮอดเมตรตะมัง
โอ้กะ
ยาวสองเมตร
โอ้ยกะ
ยาวสองเมตร
มันกะติง
กว้างแปดสิบเซน
โอ้
กะให้ตีงเนี่ย
ให้ติงนะติ
ครับผม
เฮ้ยถึงถึงเมื่อนั้นเขาไม่ต้องตีงนะมั้ง
อ๋อครับผมอ่ะครับผมครับผม
เนอะ เพื่อๆมีหยังเขางัดเอาเบิด
โอ้แม่นแม่นโอ้ครับผมเข้าใจแล้ว ครับผม
เก้จวด
ครับผม
ปะลงปงเป้ง
เอ้าแคบไปแล้วบ่
ครับยัง
แล้วเดี๋ยวผมส่งขอไลน์กลุ่ม
อ่าโอเคครับรักคุณครับขอบคุณมากครับ
มาลงปองเปง
จวด
เย้
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณมากนะคะ
มาก
เรียบร้อยค่ะ
นะครับ FC
แล้วนะครับสุขุสุขคน
ก็
เดี๋ยวต้นพริกเนี่ยพรุ่งนี้มันก็ใบมันก็บาน
ครับผม
ครับผม
มันจะบานรับหมอกนะตอนนี้มันมันหลบแดดเพราะว่าเราเพิ่งลงดินไง
นี่คือบรรยากาศล่าสุดวันนี้ครับทุกคน
เนี่ยมัน
จบอย่างสวยงามนะครับ
สวยงามนะฮะถ่ายรูปไว้เป็นที่ระทึกด้วยนะที่ระลึกด้วยนะฮะว่าวันนี้เราได้มาปลูกพืชผักสวนครัวร่วมกันนะครับ วันนี้นะก็ปู่พองก็มาให้กำลังใจด้วยนะครับอ่ะมีต้นมะละกอมี
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยดีอกดีใจ
ต้นถอกต้นแคผักบวกผักหวานนะครับปลูกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
เอาไปไหนอาทิตย์อันลุงเอาอยู่บ่หมวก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 ไปใส่ในหมวก
ผมผมเรื่องของผมครับ
เก็บไว้หมวกเก็บไว้
โอ้ตัวนี้ของ
ของจิมมี่บ่
ก็บรรยากาศนะครับผมตอนนี้
เสร็จเรียบร้อยนะครับ
ฝั่งเนี้ยเมเดจองเลยฝั่งนี้นะเห็นไหมร่มมากเลยเมเดจองแล้ว
โอ้โหมุมล่มเลยมุมไม่ไป
มีโอกาสก็มา
ก็
ทำงานยูทูบนะครับผม
ที่เดียวบางใดหุ้นแดด
FC ลืมเข้าไปหรือยังก็ทำงานกับครูนั่นแหละ
มาผักดูแดดด้วยเจ้า
อันนี้คือบรรยากาศก่อนเดินทางกลับถ่ายรูปร่วมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็
ใส่เพราะว่าเวลาน่ะมันหอม
ถ่ายบรรยากาศทุกคนได้ชมกันอ่ะขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอจบคลิปนี้ก่อนครับสวัสดีครับ
ต้นตะกบแล้วแห้งอย่างนี้แห้งจนว่าเป็นผงสักกี่หลอดบ่หลอด.